สวัสดีครับ ผมจิรเดชรถบ้านนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับผม Honda Accord นะครับโฉม Gen 8 นะครับผม หล่อเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ชุดแต่งmoduloรอบคันนะครับ แม็กแท้ขอบ 20 นะครับ สวยเต็มพอดีซุ้มเลยครับผม สีสันตัวรถ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม สวยเลยนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ สวยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม ตัวจริงมีเสน่ห์มากนะครับผม สีสันสวยเลยครับ เนี่ยนะครับ หล่อๆเลยครับ เอาไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูภายในกันนะครับผม ภายในสวยเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เจ้าของทำมาใหม่หมดทั้งชุดนะครับ สวยสะอาดมากครับ นะครับ แอร์หลังใช้งานได้ปกตินะครับ แผงประตูสวย ผ้าหลังคาทำแล้วนะครับ ผ้าหลังคาสวยเลยครับ สะอาดเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะครับหล่อๆเลยครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้หมดนะครับ ระบบไฟฟ้าในรถคันนี้ใช้งานได้ครบหมดนะครับ แผงประตูสวยนะครับ หลังคาสวยใสๆนะครับ บางๆครับ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ขาวมุกหล่อๆเลยนะครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์เลยนะครับผม ไฟหน้าเบิกใหม่นะครับ ใส่กิ๊กๆครับผม คิ้ว นะครับ คิ้วคาดไฟนะครับ คาร์บอน โอเคนะครับหล่อๆเดี๋ยวลองมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 2.0 นะครับผม แรงด้วยประหยัดด้วยนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากใช้ในเมืองประหยัดประหยัดหน่อยก็ 2.0 นะครับผมแนะนำเลยครับ เครื่องนิ่มนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ แต่งหล่อๆพร้อมใช้แบบนี้ราคาไม่แพงนะครับผม ตัวรถเป็นปี 09 นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 349,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดมีเครดิตจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับคันนี้ นะครับหล่อๆอย่างนี้ครับ 349,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้เลยนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ 11 12 ซอยบรมราชชนนี 99 หรือว่าโทรนะครับ 0924604256 หารุ่นนี้อยู่คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ